ปลดล็อกเบื้องหลังเพลง Plants vs Zombies ที่คุณอาจไม่เคยรู้ มีอะไรบ้างไปดูกันเลย 1. ใช้เครื่องดนตรีหลากหลาย ผู้แต่งปีเตอร์แมคคอนเนลใช้แบนโจอายุ 90 ปีจริงๆ ในการบันทึกเสียง เพลงมีการผสมเสียงจากหลากหลายเครื่องดนตรี เช่น สไลด์กีตาร์ machine band และเสียงเทคโนเบาๆ 2. มีสไตล์ whimsical horror หลอนแต่น่ารัก ทำให้เกมดูไม่เครียด แต่ก็ไม่ตลกจนเกินไป 3. สื่ออารมณ์ของฉากได้ชัด เพลงในฉากกลางคืนสระน้ำ หรือว่าด่าน loop เนี่ยก็ต่างมีจังหวะเฉพาะที่จำได้ในทันที Zombie on Your Lawn คือเพลงปิดที่แฟนๆ ไม่มีวันลืม ปีนี้เนี่ยเกมได้ออกแผ่นเสียงไวนิลฉลองเพลง Plants vs Zombies อย่างเป็นทางการ กล่องเนี่ยก็จะเป็นฉากสวนซอมบี้แบบงานผ้า handmade ซึ่งมันน่ารักมากๆ แฟนเกมเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะคะ แล้วมีใครเคยลองเล่นเกมนี้ด่านไหนยากที่สุดบ้าง ลองมาแชร์กันได้นะคะ